สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ
ค่ะกี่ขวบแล้ว
ปีนี้ 24 ขวบค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มีงานแฟนๆจัดให้
โหหนู ตื่นเต้น ตื้นตัน สุดหัวใจ เพราะว่าเป็นปีแรกที่ได้รับความรักจากแฟนๆ แล้วก็ได้มีงานมาเจอกับทุกคนมารับของขวัญกับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
เรียกว่า
อิ่มใจมาก
เรียกว่าเกินคาดเลยเปล่าวันนี้
ใช่ไม่จริงๆไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบจะมีคนเอาของมาให้หรือว่าจะได้ความรักจากทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในการใช้ชีวิต แบบใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
ปีนี้เรียกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างเยอะมาก
ใช่เปลี่
อืม
ยนไป ในทางที่ดีมากมากๆเลยค่ะใช่เยอะเยอะมากๆ
อ่ะเรียกว่าเรามีอะไรที่เราคิดว่าเราเปลี่ยนแปลงไปบ้างนอกจากงานที่เราแบบมีให้แฟนๆได้ดูมากขึ้นมีแฟนๆที่รักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆการหลักการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปพอมีคน รักเราเยอะขึ้นมีคนให้กำลังใจเราเยอะขึ้นเราก็อยากที่จะใช้ชีวิต ให้ดีขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่เพื่อพวกเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็นกำลังใจเป็นคนที่ดีขึ้นให้พวกเขาเหมือนกันเนี่ยค่ะ
แล้ววันนี้แฟนๆก็แต่งเพลงมาให้คุณด้วย
อ๋อใช่ฟินฟังตั้งแต่วัน fansign แล้วค่ะใช่เพราะว่าเห็นพี่ๆเขาลง
อ่า
YouTube ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แต่วันนี้เขามาร้องให้ฟังสดๆเลยเป็นไง
ก็ฟังมา อืมซึ้งมากหนูอยากร้องไห้มากแต่หนูไม่สวย <laughs> หนูไม่สวย
เออซึ้งแต่ว่าเราต้องห่วงสวยไว้ก่อนอ่า
ใช่เราต้องห่วงสวยไว้ก่อนเดี๋ยวน้ำตามันไหลแล้วมาสคาร่ามันเลอะไง
อา
เออ
อ่ะแล้ววันนี้น้องคนสนิทของคุณมาไม่ได้เพราะว่าตกกระได
ตกก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร it's okay เพราะว่าบอกเป็นคนบอกน้องเองว่าไม่ต้องมาเพราะว่าแบบเป็นห่วงไม่ต้องมาแบบเพราะว่าก็อย่างที่น้องบอกว่าถ้าน้องมาฟรีนอาจจะเป็นคนดูแลน้องเยอะกว่าอยู่แล้วแบบให้น้องพักผ่อนดีกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเรา
อืม
celebrate กันตอนวันเกิดไปเรียบร้อยแล้วใช่ค่ะ
อืม แล้วเขาให้ของขวัญอะไรคุณพอแง้มๆได้ไหม
น้องให้น้ำหอมค่ะน้ำหอมขวดเล็กๆ5กลิ่นเพราะว่าเหมือนฟินเคยพูดว่าฟินชอบพกน้ำหอมเล็กๆเอาไว้แบบเติมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็เลยซื้อแบบน้องเลือกไม่ได้น้องก็เลยซื้อเล็กๆมาให้หลายๆกลิ่น
อืม ถูกใจเราไหม
ถูกใจค่ะวันนี้ก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน
โอ้ เรียกได้ว่าพกติดตัวไว้เพราะว่า
ใช่
เจ้าตัวไม่มาเราก็เลยต้องพกของแทนใจอย่างงี้เปล่า
ด้วยก็ได้ <laughs> โอเค เป็น shipper
เออใช่เราเป็น shipper นะเราเป็น
โอเค
shipper คุณ
โอเคค่ะ
อ่าอย่างนั้นอยากให้คุณหน่อยถ้าคุณจะขอพรได้คุณอยากขอพรอะไรให้สามข้อวันนี้
วันนี้เหรอคะจริงๆข้อแรกที่อยากขอให้ตัวเองใช่ไหมคะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ป่วยละกันค่ะเพราะว่ามันทรมานมากก็ไม่อยากให้ร่างกายเจ็บป่วยแล้วก็ ขอให้มีวันที่ดีทุกวันแบบเก็บ moment ความสุขเล็กๆน้อยๆจาก ทุกๆสิ่งค่ะแล้วก็ จริงๆขอให้ มี เงินเยอะๆค่ะ <laughs> ใช่
วันนี้ก็ได้อยู่นะ
มีงานเยอะๆมีเงินเยอะๆแล้วก็ขอให้ มีคนรักหนูเยอะๆค่ะ
อ่า
ใช่
ก็ขอให้พรเป็นจริงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ามาถามเรื่องซีรีส์หน่อยเป็นยังไงบ้างความคืบหน้าแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเราถ่ายกลับมาถ่ายติดๆกันแล้วค่ะเดี๋ยวออกกองอาทิตย์นี้เหมือนกันใช่ก็อย่างที่บอกว่า หนักหน่วง <laughs> จัดเต็มทุกๆทุกๆซีนเลยก็ว่าได้เพราะว่าครูเอไม่ปล่อยเลยสักซีนแบบ ภาพต้องสวย มุมต้องสวยฟรีนต้องสวยเบกกี้ต้องสวยเสื้อผ้าต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
รอชมได้เลยค่ะออกมาดีแน่นอน
อ่าแล้วน้องเจ็บขานี่มันเป็นอุปสรรคในการถ่ายของเราไหมตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ใช่ไหมคะจริงๆถามพี่เชนผู้จัดเมื่อเช้าว่าจะถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นการแบบไม่รับเท้าน้องอะไรอย่างงี้มากกว่าอาจจะเปลี่ยนมุมกล้องแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวฟรีนดูแลน้องได้อยู่แล้วแล้วก็
เออ
ถ้า มันไม่น่าหนักเท่าตอนน้องป่วยหรือว่าเราป่วยมากเพราะว่ามันเป็นที่ขาก็อาจจะแค่เกี่ยวกับการเดินอะไรอย่างเงี้ยนั่งนั่งก็น่าจะพูดบทได้อยู่เล่นได้อยู่ใช่ค่ะ
อืม เรียกว่าอย่างนี้คุณต้องไปรับไปส่งเขาหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็อาจจะด้วยอาจจะไปนอนด้วยกันด้วยก็ได้
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าไม่ค่อยอยากอยู่ห้องเท่าไหร่ตอนนี้
เขาไปเล่าเรื่องผีกันมาหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไงมันเลยกลัวไงเออนะอะไรประมาณนั้น
อ๋อ หรือว่ามันเป็นข้ออ้างของคุณที่คุณจะไปขออยู่ห้องเขา
ไม่ไม่หนูกลัวผี
อ๋อโอเคก็เรียกว่าเดี๋ยวคุณจะไปรับไปส่งดูแลน้อง
อืมหนูกลัวผี แน่นอนค่ะแน่นอนแน่นอนแน่นอนใช่ค่ะก็ฝากติดตามคุณสามนะคะน้องม่อนแล้วก็ตัวอื่นในละครนะคะก็พวกเราทีมงานนักแสดงนะคะตั้งใจถ่ายทำกันอย่างเต็มที่เลยนะคะฝากด้วยนะคะ
take care ดูแลอย่างดี อ่า
GAPtheseries ค่ะปลายปีนี้เจอกันแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย อันยอง